领地应该掉了呀！
เอาแล้วพี่เอาแล้ว
我这炸开完了，
สวยสวย
炸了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 ！
โอ้โห แม่งเลย
再不收钱，那你他妈的！
นานไหมเลือด800
他往后跑了，他人在往后跑，兄弟们！
ปิ่น จังหวะมันจะไม่ตายยังไงพี่
拿 RPG 拿 RPG 把树啥都炸掉！
ไอ้ปิ่นอ่ะ เจาะเวทพี่ โดนผู้มันโคตรแรงอ่ะ อย่างนี้ก็สบายไปอย่างหนึ่งละไม่รู้จะออกยังไง ไม่มีนูอ่ะ
เสื้อกันหนาวต้องตัวนะ มองเลย เอาเลยเอาเลยเอาเลยใส่สองใส่สองใส่สองก้อนใส่สองหนึ่ง
ก็สกิลผิดเฉยเลย
不是我们那拿RPG 推到这个前面炮楼啊，赶紧给推了呀！
ตายกูโดนซูม
แต่หนึ่งตัวเองก่อนได้ก็ใส่สองใส่มันก็ใส่สอง
ซาเบต อย่าบ่นนะว่าไม่ตาย
哎，我被大菠萝打死了。右手，右手，右手。
บินสองตัว
啊，我们的人能不能拿 RPG 赶紧轰？
ถ้าพี่เป็นแดมพี่รอเข้าแต่ไอ้อาจจะดู
那其他几个加强的架就行了呀。
อุ้ยโดนเก็บเสียงเยี่ยงไหนวะ
ไอพี่
打开就好了呀。
พิต้า พิต้า
ฮะ
知道，大菠萝炸死一个大菠萝，右手斜坡有一个。
โอ้โห โคตรแรงอ่ะไอ้เหี้ยเหมือนวูดดาเมจสองชั้นละ
有一个。他爆弹也行，
สวย
他能好的他能炮弹应该是。
แต่หนึ่งตัวเองก่อนก็ใส่สอง สวยสวยโคตรแรงเลยเฮียครึ่งหลอดแล้วดูดิ
对，好的好的太能炮弹。
เอ้ยมันจะเข้าผมวะเหี้ยเด้อ
我就回家，我就下去拿 RPG。
เฮ้ยไอ้สัตว์
ที่บอกให้ออกเสื้อกันหนาวตัวนึงไว้500อ่ะ
ใช่เหรอ ต้องออกโนอ่ะ ต้องออกโนมากัน
พี่เดย์ออกโน
กันแพนด้าแล้ว กันแพนด้ากับ
เดนออกเขียวเว้ยปอน
เดี๋ยว อ๋อ กระบีก็จะไป เยี่ยมหมด
ฟินอาเชอร์อาเชอร์หายาก
อาเชิญ ไม่มีไม่ได้วะ
他妈自己推的。
ความตีตาย มีวานอยู่ที่นั่น ปุ่มบาล่า182อนน รับหน้าเอาเรื่องคนเดียว
ไฟเยอะไฟเยอะ มันไปไหนแล้ว แล้วอ่ะ เหี้ย
เน็ตกากที่หายเลยพี่เป๊ไปเหี้ยเน็ตไม่รู้
พี่กระบังกูไปแล้ว
找到了吗？
ปืนอ่ะศพ M2 อยู่ตรงนั้น
不是，左手炮台在就在那，你们也不他妈的不清了，那炮台一直打你们，一直打你们。
4ทุ่ม ได้เก็บศพด้วยนะ
แม่กูบอกแล้วรุ่นใหญ่กูไม่โอเครุ่นใหญ่กูออกหมดแค่นั้นแหละ
โฟได้ตั้ง50ลูก
ไอ้ป้อมปืนอยู่เนี่ย
พี่โฟพี่
พี่เป๊ป พี่เป๊ปพี่เป๊ปกูเล่นผมแต่ผมเล่นอยู่นะพี่เน็ตแม่งกากไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้นะ
ไอ้เกมไปเหรอ บีเอสเล่นแผงโซล่ามันก็จบแล้วพวกนี้มันทำแบตไม่เป็น
รุ่นใหญ่โดนยิงเน็ตปะเนี่ย
จับมือนี่ มันตบ
บีจีหยางวัดใจอยู่ตัวเอง พ่อฉายพ่อฉายพ่อฉาย บอกอะไร
โอ้โห
ที่มาทีหรอกแต่มันก็มาไอ้เหี้ย
มันรู้ได้ไง นี่วะ
ครับ
มีแต่กันเวทเลยกันเวทใหญ่
โอ้ยเหี้ยนะโย
นี่แมนเป๊ปโดนแมน เล่นโดนแบน สัตว์ด่าคนไม่โดนแบนกูสัตว์ส่งแบนคนเรื่อยๆ ฉันไม่เอากูไปโดนแบน เอาหมดละ
คำว่าอยากฟังคลิปตายซ้ำเอาเลย
ยิง สละ
นี่มันเอาอาร์เชอร์
ได้
เออ
เนี่ย
ไม่ดูเรื่อง
เรื่องมันเข้มกว่า
ไม่มันภูมิใจเหรอว่าเราเลดบ้านเด็กมันแตกนะหรือยังไง แม่เอาบ้านใหญ่มุดหนีหรือยังไงสัตว์ยัดแม่บอกบ้านนี้บ้านเด็กคุยอยู่กันเป็นร้อย
ดาราแบบ
ฟอร์มเดิมอีกแล้วบ้านแตกกับบอก
คนเข้าแคนนั่นคือดาราคือไม่ใช่สิ
ไอ้เหี้ยนั้นว่าที่มันโพสต์ว่าไอ้รับแต่ไอ้อะไรเล่นแต่เซิร์ฟเล่นแต่เซิร์ฟเนี่ย ใช่เหี้ยนั้นวะหรือไม่ใช่วะ
你说代码
ผมว่ามันต้องมี
没买呀
เพราะว่าคนก็เรื่อย
有两个不在线的，谁他妈不在线啊？什么问题？年纪。
เอา BKB เลย
มันเป็นพวกนั้นไม่มันเอาพวกไอ้ลูกกระจอกไฟเอ็มมันมาเล่น มันคุยไม่ได้เข้าดิสอะเข้าใจปะ มันใช้เทียสมั่งใช้ Discord มั่งอะ เหมือนแม่งกลัวยิงเน็ตกันไหนเฮีย
อะไรพี่อะไรพี่
ขอเบอร์หน่อย
เอาไปยิงไอ้เหี้ย
กูมีมือฉมังกูได้ตอนเนี้ย
ไอ้กูตีไอ้เหี้ย
ไม่ไหวละไม่ไหวละ
ไอ้เหี้ยเน็ตกูจะตายแล้วพี่เป๊ปไอ้เหี้ยแม่งเป็นเหี้ยอะไรไม่รู้นะเล่นๆอยู่แม่งก็ดับเนี่ย
ไอ้เหี้ยโดนเขาหลอก
เฮ้ยกูสแปมแชทไปได้เหยียดแป้กูจะแกล้งมันแน่นะไอพิมพ์ไปดิดารา doesn't understand English ไอ้คุยไอ้เหี้ยยังใช้ Google Translate อยู่เลยหน้าแปด ภาพ คุย
เรียนไปเรียนกับเรียนซี่
เหลือ75ว่ะ
จะไปยิง
ไปเจรจา
เอ้ยมึงอ่านได้แต่มึงแปลไม่ออกนี่มึงนำผู้สูง
哪有这个屌毛皮皮
No no นายโย family no เจ้าเมา
哦，哪有 very good 哦，哪有
very good
哪有屌毛？
เอ้าหัวสละฟากอ่ะ
屌毛 so big，屌毛 so big。
Yes sir.
ไอ้เหี้ยนี่อยากให้ไปเล่นไอ้เหี้ยนี่มันอยากให้ไปเล่นเราที่แบบว่าสุดท้ายมันบอกอยู่แล้ว แต่ลักหน้าของครบก็มีเสียอยู่นะ มันยิงแรงอ่ะ skill 3แต่ฟินมันมีกระตุกไง ฟินมันต้องยิงกันไหม อะไรนะพูดอะไรนะ พูดอะไรนะ
ตบหัวเลยเว้ย
เนี่ยมันแพ้คุณแล้วมันพูดเยอะไอ้เหี้ย ไม่ตอนเนี้ยไอ้เหี้ยไหนมันถมศพกูไอ้สัตว์กูบ้องเต็มศพ
ไม่นายโยยิงตัวเป็น ใครยิงเลย
ไปยิงมันดิ
ป้อมปืนดันไม่ได้เป็นมัน75ว่ะ
แล้ว
เว็บแชร์จอดิ
也是带了逼。
เนี่ยเยสุดตายล่ะเยสุดตายล่ะ
哦，fuck 也。
เจอภาษาอาหรับเอา
เยเสือ GTA อ่ะเยเสือ
哦，GTA 哦。
เยไฟเอ็มไฟเอ็มอูเอ็มอ่ะอูเอ็มอ่ะ อูเอ็มอ่ะบล็อกบล็อกอ่ะรู้จักไหมไอ้สัตว์
เออ ว่าไอ้สัตว์
พี่เป๊ปไอ้เหี้ยเล่นไม่ได้เลย4,000เนี่ย
อยาก
แล้วแต่เข้าใจบอก
รอให้
ยิงอยู่บางหางเลย
จะพูดนั้นเลย
เน็ตพันทับพันนี้
โอ้ my god sorry sorry
เห็นตัวไว้เนี่ย
จากการ
เดิมเลย
กูโดนไฟแฮกปะเนี่ย
คว้ามาเดิมเลยเบ๊บ
妈，连那个里面
5 ชั่วโมงแล้วเบ๊บ
เอายังล่างดีกว่า
ซื้อของซื้อของ น้ำมันมันหมด น้ำหมด
โอ้โดนเขาด่า5 ชั่วโมงเลยพี่
ออกยังไดมาดิออกยังไดมาดิ
外人不是也有在炸吗？外人。
เฮ้ยอะไรนะ แชร์จอหนึ่งไหม
แกบอกไหม กูต้องการมือฉมังด้วยดิ
跟家没关系，他妈地形问题。
ไม่ใช่ทักมากวนตีนนะเหี้ยคน
เออถามนี่ทำไมมันไม่เล่นที่บีบีถามดิ มันกองเหรอ
ใครอะ
ไอ้เหี้ยพีแบ็กไงที่ยิงโหดที่เราไปเรียนมา
อ้าวมันเรียกเราว่าอะไร
ว่า
ก็เป็นใหญ่ยังโป๊
มันไม่โป้ยมีช่องของมันไว้พีแบ็กอะ
เพย์แบ็กก็ไม่โป๊
มีช่อง
ช่องมันไอ้เหี้ย
เอามาดิสัตว์กูก็มีอ่ะกูมีปืนของกูไอ้สัตว์ มาดิสัตว์เอ๊ะ
你有没有跑来打？
ไม่เหยอะ ฮาบะเมีย
700-800 ชั่วโมงเองพี่เป๊ปไอ้เหี้ย
这可以买呀。
เมียโนเจ๊กวนโอ้กูด่าเจ๊กวนอ่ะ รุ่นใหญ่กูถอนฐานด้วยดิ อันนี้มันรุ่นจอนนี่ด้วย
พอได้เอ้ย
จำบาปเลยเลยสัตว์
คืออะไรอ่ะ SP คืออะไร
เอ้เฮีย
อะไรดีคืออะไรดี
ดูเอาเชิญไม่ได้
เออ跑来帮我清一下呗，我他妈动不了了。
อ๋อมันเพมันเล่นกับแคน FGVNG กับแคน VVV บอกมันไม่ถ้ามันยังเล่นอยู่ก็ไม่เอา บอกว่า we don't like อ่ะ แคนเกอร์ทีม
โอ้โหเน็ตแม่ง ขนาดที่แบบไม่รู้จะแก้ไงแล้วเนี่ย รีเน็ตไป3 รอบแล้วก็ไม่หาย สุดจริง
เราเลยเสือแล้วก็ออกเลย
ก็คือถ้า raid ชนะปุ๊บก็ให้นายโยมา raid บ้านเอถ้า มันเปลี่ยนไอ้ bounty เป็นบ้านเราแล้วอ่ะเข้าใจไหม
เออ
ก็ให้นายโยมา raid เลยเราไม่ได้ว่าเลยเราให้ไปเลย ตอนถามหรอก
โดนกูเลทไปอยู่เมื่อเช้า
เฮียฟอร์มเดิมมาแหละไอ้เฮีย ฟอร์มเดิมพี่แกเลยแหละ
จริงก็น่าจะมีแต่การระเบิด
สรุปเพย์แบ็กเล่นปะ
ไม่เอามันยังเล่น VVV อยู่เลย หัวสลับ ก็มันบอก GG Man ว่ามันยังเล่นในกับแคน F อะไรสักอย่างอะ FV
อ๋อ FVG อะไรวะเพย์แบ็กอะ
มันบอกเนี่ย V V H Pepper
แคนดิโดแคนเฮียไข่มาเป็นมันมาบอก
มีเฮดเปเปอร์คืออะไร
เนี่ยพิมพ์
เปเปอร์
วีเฮิร์ดหรอ แปลว่าอะไรอ่ะ อันเดอร์ซี่
ฮะ
เน็ตหลุดปิงเยอะ
VH แปลว่าอะไร
ไม่เต็ม
VH อะไรส่งมาให้ดูดิ
H
ไปบุช
บ้านมันอยู่ไหนอะแบบ
นี่ไงของมันตกลงมาเต็มเลยงงอะไรวะ
มีแต่ของที่มันขนไปแล้ว
สวย
เออมันยังอยู่
ไม่อยู่
มึงจำไว้เว้ย
สามวิ
ของที่บล็อกตายอ่ะ
วิวอล์กวิวอล์ก
เราออกมาของออกมาไม่ได้เว้ย ว่าในนี้มีกับเนื้อมุมน่ะ
ไม่มีมันไม่ตันให้ผม
ถอนฐานออกเลยเอาบ้องถอนฐานเลย
ไหนอะไม่มีใครช่วยกูยิงเลย
กูไม่มีบ้องซะไม่ไอ้เหี้ย
ทีมดีแต่
แล้วฟอร์มบอกไปโยนของแจกของเอาโพสอะวันที่เราเหรียญมันแตกอะ
เหี้ย
แล้วบอกยังไม่เจอบ้านหลักทรงเดิมมันอะ
ออกอะไรได้จะเจ๋งอ่ะพี่ตา
ทรงบ้านแตกแต่กูไม่เสียของอะ
อะไรอ่ะ
哎，我倒了，右边右边，拉我一下右手。
ขิงเฟิงขิงเฟิง P28
นี่
P
เอาอีกแล้วไงหลังนี้อีกแล้ว
OK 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 PS8。
เอาอีกแล้วเนี่ยไปเลทไอวันเอ็นวันเอสดีว่า โดนไอสเตอร์ลาสยิงเป็นไก่อะกูว่าเลย
สวย มาเดินช้าอย่างวะสิ
แล้วฟูป้อมปืนดับ
กูกระยางแหลมโผล่กระดอกระเดีย ไม่พี่อารักหน้าน่ะมันเดินเข้าหลังเขาคนเดียวอ่ะ
ได้ไหมแองไง
ไปเป็นแอคไปเว้ยบ้านแตกรัดเท่ากับกระจอกจำไว้
一样，他能把把该盒都行。
ใครเขาเล่นกันไฟไม่มีหรอก
ตรงโอ19อ่ะที่มันเป็นระหว่างเขตเขียวกับเขตไอ้ทะเลทรายอ่ะ มันทำลากไปนู่นอ่ะไอ้เหี้ยไอ้อะไรนะช็อปมันอ่ะไอ้สัตว์ ทำเป็น
เป็นไม่ใช่จอวะ
แล้วมึงไม่ถอดมันหรอ
นี่บ้านมันเหรอแบบ
เฮ้ยกูโดนยิงเออ
บ้านก็เหมือนบ้านป่าเราแต่ก่อน
อุ้ยไอ้ข้างล่าง P28 ก็500ลูกเหมือนกัน
这种家真恶心，说实话。
ต้องไปเล่นกับมันหน่อย
เอา N1S ดีกว่าคอนเทนต์ คืออะไร
เออไอ้มันไง
โอ้ยกูปิงไอ้ซอด
ทำด้วยอะไรวะใจด้วยทำด้วยอะไรวะ
คุยไอ้เหี้ยกูออกเกมแล้ว โด
เราจะเล่นโปรเว้ยเกมมันจับได้
ไม่เคยเล่นไหม ไอ้เหี้ย
เหมือนไอ้เหี้ย LY ไงที่มันยี่ขิงเฟิงบอกให้ report มัน
โหลเป๊ป
โทจันจับไม่ได้อ่ะโปรตัวเนี้ย
โอ้ยกูยิงเร็วนะ
คือล็อกให้อัตโนมัติ
สู้ได้
เป๊ปว่าไงเป๊ปมันว่าไงมึงแอดอ่ะ
ใคร
กูออกไอ้เหี้ย
แอดมินมันจะให้เรา$100อ่ะ
มันทำไม$100อ่ะ
ให้เรา Donate ไง
ตั้งเล่นเหรอ
ก็แล้วแต่
บางทีมันจะให้
มันไม่มีปัญหาหรอกไอ้เนี่ย มึงแค่ครับถ้ากูแจ้งไอ้เนี่ย มึงแค่ครับถ้ากูแจ้งว่าโป๊คือโป๊
วีวีวีก็บอกวีวีไว้หน้ามันบอกมันน่าจะพูดจริงว่าไว้หน้ามันไม่น่าเล่น
มันจะถอนของได้ไง
โดนลายตาย
มันไปรัดอะคาเดมี่ก็บอกอยู่
ไปจริง
เออ
ไอ้เหี้ยนี่มันหิวเลดบ้านอะไรวะไอ้เหี้ยดีโดมันเอ๋อแล้ว มันบอกให้เราไปเลดมันเนี่ย มันคือใครวะไอ้ดีโด
跑路了，跑路了。
ไหนเหี้ยไปสร้างต่อ
ทรงเซงไอ้เหี้ย สุดท้ายเล่นเป่าไอ้สัตว์
ส่งลงเซ็งเลย
กูไปนั่งเล่น Roblox อะไรวะไอ้เหี้ย
ไปเว้ยไปเลิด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 คุย
อุ้ย900ลูก defense คือเหี้ยมันอะ ข้างล่าง J20 แบบบ้านใครเขาอะ
J20เลยอ่ะ
ห้างรันไซเลย เดินไปดูบ้านมันหน่อยไหม
อะไร เอ20 J20
OK OK go go
GB รู้ยัง GB รู้ยัง ready ready
OK me go home。
พูดภาษาโอเคโอเค
耶，go 20他妈那么多，900多个西四，我操，900多 RB，抓好吧那一家不
So 逼 so 逼
OK so money rock so money people。
จากสองตา
OK go home lady lady lady。
啊 J20 啊28 OK 20啊28 OK 过来过来 TB 路亚
耶 TB 落叶。
เรือคนโยชนะเฉย
No CP ว้าวว้าว้าว้าบีจียัง What are you doing? บีจียัง
Hey fuck you
Lady บีจียัง fuck you
นั่น
บีจียัง Fuck you lady lady GB ลุยอ่ะ fuck บีจียัง
เฮีย fuck บียัง fuck บียัง
ลุยอ่ะ no CP fuck ลุยอ่ะบ้าบ้า
โหลดาราบ่นคุยเหรอวะไอ้สัตว์
哎呀，笑死了！你们这炮楼起的用了几万钢啊！你妈！
ปิดเอง
还好家里钢多。
ยังไม่ได้
ถิงฟังลูกฮาริเซียลูกฮาริเซียมี OBS อ่ะ
ยังไม่จบอ่ะ
OK，味道味道。
กูกดแล้ว
ลูกฮาริเซียลูกฮาริเซีย
เล่นอะไรกัน
味道味道味道，米鲁个 DT 味道。
เนี่ยบ้านจริงมัน